สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาตอบเรื่องราคาของ กระบอกน้ำของที่นี่นะคะ ราคาประมาณเท่าไหร่ ทรงนี้ถามมาเยอะมากเลย ทรงนี้ที่ไม้แนะนำนะคะ ที่มันใส่น้ำเย็น ได้หลายชั่วโมงประมาณ10ชั่วโมงขึ้นน่ะ น้ำร้อนก็10ชั่วโมงขึ้นนะคะ นี่ ทรงนี้ราคา ประมาณ 4,200 แต่แล้วแต่ ลายนะคะ พวก limited อะไรเงี้ยจะ 4,500 up แล้วแต่ ช่วงด้วย แต่ dark สีดำเนี่ย 4,200 นะคะ แต่ทรงนี้ประมาณเท่าไหร่อ่ะ 4,000 ทรงนี้ก็เก็บความร้อนได้เยอะเหมือนกันค่ะ แต่ทรงนี้อันดับหนึ่งเลย ให้อันดับหนึ่งเลย ความร้อนความเย็นได้นานมาก ชอบทรงสองทรงเนี่ย ชอบเก็บ ส่วนมากกระบอกน้ำนะคะ จะผลิตที่มาเลเซียเป็นส่วนใหญ่ ใช่ไหม ใช่ มาเลเซียนะคะ เคยสั่งมา สิงคโปร์อ่ะ เคยสั่งมาจากสิงคโปร์มันไม่ค่อยทนอ่ะ หรือว่าไง เหมือนกันทุกที่หรือเปล่า ไอ้พวกเนี้ย พวกสีมันจะลอกหมดเลยอ่ะ หลังๆเริ่มใช้ใส่ถุง กันรอยนะคะ เหมือนคล้ายๆถุงเท้าอ่ะ แต่มันเป็นถุงกันรอยอ่ะ ถุงที่มีลายแถมพวก ขวดน้ำในเซเว่นเนี่ยค่ะ เรามาใส่กันรอยได้ ราคาไม่ค่อยออกนะคะ ใช้ไปหลายรอบแล้วเนี่ยไอ้ขวดนี้ คนนี้ไม่เคยใช้เลย ซื้อมาตั้งนานแหละ รุ่น ปีไหนแล้วเนี่ย 2018 นั่นแล้วมั้ง นี่ค่ะ ถ้าใครอยากจะเก็บพวกกระบอกน้ำสองรุ่นนี้เลย คุ้ม แพงนิดหน่อยแต่คุ้มมาก ใช้ได้ตลอดทั้งปีเลยเด้ออันนี้